หรือกีตาร์น้องขอเล่นเองก็คือเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละเป็นคนเล่นนะคะ
ขอเล่นเอง ค่ะ ใช่
ดนครับระหว่างเปียโนกับกีตาร์ชอบเล่นอะไรมากกว่ากัน
กีตาร์
ทำไมอะครับ
มัน
สนุกกว่า
มันสนุกกว่า
สนุกกว่ายังไง
ทำได้หลายเสียง
อืมค่ะ
เป็นเสียงกลองแต๊กก็ได้กลองธรรมดาก็ได้
ค่ะ อืมอาจารย์คะสำหรับกีตาร์คลาสสิกนะคะจริงๆแล้วขนาดกีตาร์ถ้าเกิดของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะขนาดใหญ่กว่านี้อันนี้คือสำหรับเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะเด็กอายุเท่านี้นี่ฝึกกีตาร์คลาสสิกนี่ยากไหมคะเวลาที่อาจารย์สอน
อ่า ก็คือว่าโดยโดยทั่วๆไปนะครับเด็กเด็กที่อยู่ในวัยประมาณนี้ก็คือว่าสมาธิเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะมีสั้นไม่เหมือนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับก็ถามว่ายากไหมคือเราต้องพยายาม สื่อสารกับเขาเนี่ยให้ให้เขารู้สึกรักดนตรีเป็นอันดับแรกก่อนนะครับคือถ้า ถ้าตรงนี้เราสามารถทำได้ว่าเขารู้สึกว่ามีความสุขกับการเรียนเนี่ยไอการต่อยอดอันอื่นมันก็จะเริ่มที่จะง่ายขึ้น
อืม
นะครับอันนี้คือความยากใน step แรกก็คืออันที่สองเนี่ยคือว่าจะพยายาม จะบังคับเขาให้อยู่ในกรอบในการสอนของเราเนี่ยคือเป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับผม
ค่ะ ดนครับกีตาร์นี่ชอบเล่นเพลงไหนดนชอบเล่นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ก็เพลงเร็วๆอะ
เพลงเร็วๆนะแต่ว่าเพลงที่ไปประกวดที่ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะช้าหมดเลยเราต้องฝึกนานไหมครับแต่ละเพลงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเพลงช้า
ก็ แต่ ฟังดูเร็วๆอาจจะยากกว่าแต่ว่าช้าๆที่จริงช้าๆยากกว่า
ๆหรอยากกว่ายังไงครับช้า
เพราะว่า ถ้าช้าๆมันผิดมาฟังรู้เรื่องแต่ว่า
ๆอ๋อคือถ้าเร็วๆนี่
ถ้าเร็วๆไม่รู้
ผิดไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราก็นัวๆไปเลย
ผิดนี่ก็รัวไปเลย
อืมโดนโชว์พี่หน่อยได้ไหมแบบมีเพลงเร็วๆเพลงที่แบบเล่นสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
เพลงอะไรก็ได้ โอเคขอบคุณครับ อาจารย์คะดูเหมือนว่าจริงๆค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันสำหรับเด็กเพราะว่ากีตาร์เองถึงแม้ว่าจะเป็นกีตาร์ที่ขนาดเล็กแต่ว่าการที่นิ้วมือจะกดลงไปที่สายหรือที่คอร์ดเนี่ยก็จะต้องใช้กำลังมากเหมือนกัน
ครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับก็
ค่ะ
ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมบอกตอนแรกคือด้วยสมาธิของเขาเนี่ยคือ จะบังคับให้เขาซ้อมหรือให้เขาตั้งใจเรียนนานๆนี่ทำไม่ได้คือเราก็ต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่ให้เขาเรียนแล้วเขาสนุกเขาอยากเล่นนะฮะคืออันเนี้ย
ค่ะ
คือเพราะถ้าในในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันจะเหมือนเรื่องกีฬาคือถ้ายิ่งยิ่งซ้อมมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะมี นะครับแต่ว่าถ้าซ้อมน้อยกล้ามเนื้อก็จะน้อยแต่ว่าคือคราวนี้เนี่ยสอนสอนที่เด็กวัยขนาดเนี้ยคือทำมันคือเป็นการบ้านของครูที่จะต้องทำเอ๊ะทำยังไงให้
ค่ะ
ให้เขาซ้อมได้เยอะๆใช่ครับก็ต้องมานั่งคิดกับไอ้ที่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะเราจะเอาวิธีไหนดีเพื่อบังคับให้ให้เขาซ้อมได้จำนวนที่เราต้องการ
เป็นการบ้านร่วมกัน คือนอกจากเทคนิคที่คุณครูต้องคิดขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อเขาเรียกว่าเอาอยู่เอาเด็กวัยนี้อยู่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ที่บ้านก็คือต้องผลักดันเขาด้วยคุณพ่อคุณแม่ใช้วิธีไหนคะในการที่จะให้เขาฝึกซ้อม
ครับผม ครับผม
เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่เรียนกลับมานะคะคุณพ่อก็จะไปเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็มาเปิดเพลงที่เรียนให้น้องฟังน้องเขาฟังเขาก็จะรู้สึกว่ามันเพราะแล้วก็สนุกเขาก็จะเดินไปหยิบแล้วก็มาเล่นเอง